ในอีก 1,000 ปีข้างหน้าศาสนาพุทธจะเป็นยังไง ในพระไตรปิฎกและคำพยากรณ์ทางพุทธศาสนามีบางส่วนที่กล่าวถึงอนาคตของพระพุทธศาสนารวมถึงช่วงเวลาที่ศาสนาพุทธจะเสื่อมลง ซึ่งสามารถอธิบายได้ดังนี้ 1. คำพยากรณ์เกี่ยวกับอายุพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่าพระธรรมคำสอนของพระองค์ พระพุทธศาสนาจะคงอยู่เป็นระยะเวลาประมาณ 5,000 ปีหลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว ในช่วง 1,000 ปีแรก พระพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองมีพระอรหันต์จำนวนมากพระธรรมและวินัยได้รับการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ช่วงหลังจากนั้น ความเสื่อมของศาสนาเริ่มปรากฏขึ้นมีการลดลงของการปฏิบัติที่แท้จริง และความเข้าใจในธรรมะที่ถูกต้อง หากนับจากเวลาปัจจุบัน พุทธศักราช 2567 ในอีก 1,000 ปีข้างหน้าจะอยู่ในช่วงที่ศาสนาพุทธยังมีอยู่แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆ และเข้าสู่ช่วงปลายตามคำพยากรณ์ 2. การเสื่อมของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสในมหาปริพพานสูตรว่าศาสนาจะเสื่อมลงด้วยเหตุปัจจัยดังต่อไปนี้ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมไม่จริง การปฏิบัติธรรมจะกลายเป็นเพียงพิธีกรรม หรือมีผู้ที่บิดเบือนคำสอนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ความขาดศรัทธา ผู้คนจะหันจอบการปฏิบัติศีลธรรม และขาดความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย การตีความธรรมผิดเพี้ยน คำสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าจะถูกเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ทำให้สาระสำคัญสูญหาย โลกเข้าสู่ยุคของความฟุ้งเฟ้อและความหลงผิด ผู้คนจะยึดติดกับวัตถุและความสะดวกสบายแทนการแสวงหาสัจธรรม 3. ลักษณะของศาสนาในอนาคตอีก 1,000 ปี 3.1 คำสอนที่เหลืออยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าในช่วงปลายของพระศาสนาธรรมะที่แท้จริงจะค่อยๆลดลง ศีลห้าอาจคงอยู่เพียงบางส่วน และมีการละเมิดมากขึ้น ปฏิบัติธรรมลดลง มีเพียงบางกลุ่มที่ยังคงพยายามรักษาพระธรรมคำสอนอย่างแท้จริง พระสงฆ์อาจทำหน้าที่เพียงในเชิงพิธีกรรม โดยขาดการปฏิบัติธรรมอย่างลึกซึ้ง 3.2 การเปลี่ยนแปลงของสังคมพุทธ การศึกษาและการปฏิบัติธรรมอาจถูกลดความสำคัญ และมีการเน้นพิธีกรรมที่สะดวกและง่ายต่อการทำตาม มีการประยุกต์คำสอนเพื่อให้เข้ากับวัฒนธรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่ 4. การปรากฏของพระศรีอริยเมตไตร ในคำพยากรณ์ของพระพุทธศาสนากล่าวถึงการปรากฏของพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ คือพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งจะมาตรัสสู้และฟื้นฟูพระธรรมคำสอนในยุคที่ศาสนาพุทธเสื่อมลงจนสิ้นไปแล้ว พระศรีอริยเมตไตรจะปรากฏเมื่อมนุษย์มีอายุยืนถึง 80,000 ปี ซึ่งหมายความว่าต้องรอให้กับปัจจุบันผ่านไปอีกยาวนานหลังสิ้นสุดพุทธศาสนาของพระโคตรพุทธเจ้า 5. ความหวังในการรักษาพระพุทธศาสนา แม้คำพยากรณ์จะกล่าวถึงความเสื่อมของพระพุทธศาสนาแต่ก็ยังมีแนวทางที่ผู้ศรัทธาสามารถช่วยรักษาคำสอนไว้ได้ การศึกษาพระไตรปิฎกอย่างจริงจัง ผู้คนต้องกลับไปสู่แก่นของคำสอน และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การปฏิบัติธรรมและการเผยแผ่คำสอนอย่างถูกต้อง รักษาความบริสุทธิ์ของธรรมะและวินัยโดยไม่บิดเบือนคำสอน การสนับสนุนพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ส่งเสริมคณะสงฆ์ที่ยึดมั่นในพระธรรมวินัย สรุป ในอีก 1,000 ปีข้างหน้าศาสนาพุทธอาจอยู่ในช่วงที่ต้องเผชิญกับความเสื่อม ตามธรรมชาติของกาลเวลาแต่ยังคงมีผู้ที่รักษาและเผยแผ่คำสอนแท้จริงในกลุ่มเล็กๆ หากมนุษย์สามารถนำพระธรรมคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันและสนับสนุนพระธรรมวินัยอย่างถูกต้องศาสนาพุทธก็ยังสามารถคงอยู่ได้อย่างยั่งยืนในระดับหนึ่งจนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายตามคำพยากรณ์